นี่นะคะเราก็ตีแป้งให้เนื้อเข้ากันนะคะ แป้งจะต้องเหนียวแบบนี้นะคะ ให้เขาพักไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยมาใช้ค่ะ สวัสดีค่ะ กินจุ๊บจิ๊บนะคะ วันนี้จะมาทำฮอทดอกตอปิโดค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แป้งค่ะ แป้งอเนกประสงค์หรือแป้งขนมปังนะคะ นมค่ะ นมสด น้ำตาล ผงฟู เกลือ ไข่ เกล็ดขนมปังค่ะ ไส้กรอก น้ำมันสำหรับทอดนะคะ เป็นน้ำมันปาล์มจะดีที่สุดนะคะ เพราะให้ความร้อนควบคุมนะคะ ซอสมะเขือเทศกับมายองเนส หรือถ้าใครชอบทานมัสตาร์ด หรือซอสพริกก็ได้นะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะมาทำตัวแป้งนะคะ ที่ห่อไส้กรอก คนให้เข้ากันนะคะ ไข่ค่ะ นมสดนะคะ แล้วเราก็ตีค่ะ
พอไปมาเป็น
ตีส่วนประกอบทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งของเราเหลวไปนะคะ เราสามารถ
เสียงแม่เขาบอกว่าเสียงแม่แข็งแรงเลยอยู่โรงพยาบาลมากว่า
ใส่แป้งเพิ่มไปได้นะคะ เพิ่มทีละช้อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเหลวไป อย่าไปใส่รวดเดียวนะคะ นี่นะคะ เราก็ตีแป้งให้เนื้อเข้ากันนะคะ แป้งจะต้องเหนียวแบบนี้นะคะ ให้เขาเขาจะได้เกาะไส้กรอกนะคะ เสร็จแล้วหาแก้วค่ะมาใส่ ที่เราใส่แก้วนี่คือว่ามันจะง่ายต่อการที่เราเอาไส้กรอกลงไปชุบนะคะ จะง่ายมากเลย เสร็จแล้วใช้แรปนะคะ แรปไว้ ไม่ให้อากาศเข้า พักไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ เราค่อยมาใช้ค่ะ ช่วงระหว่างรอนะคะ เราก็ไปแกะไส้กรอกแล้วก็เสียบไม้กันค่ะ มาค่ะ เรามาทำไส้กรอกหางตอร์ปิโดกันนะคะ ว่าทำยังไง พลาสติกออกก่อนนะคะ หั่นหางค่ะ หั่นเป็นแฉก ใช้ไม้แหลมค่ะ เสียบตรงที่เราหั่นนะคะ ให้อยู่ข้างล่าง ให้อยู่ตรงที่จับ รอไปชุบแป้งนะคะ รอแป้งเสร็จก่อนให้เขาเซ็ตตัว นี่ทำงี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ อัตราส่วนของแป้งเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไว้ในรายละเอียดข้างล่างให้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งเราก็พักได้ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะมาชุบไส้กรอกกันเลยค่ะ แล้วก็ไปชุบเกล็ดขนมปังนะคะ เราหั่นไว้แล้ว เสียบไม้ไว้แล้วนะคะ เราจะชุบแค่ถึงตรงนี้นะคะ การชุบนะคะ ค่อยๆชุบนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ จุ่มลงไป แล้วก็หมุนนะคะ หมุนให้แป้งเขาติดตัวไส้กรอกไว้ห่างนะคะ ที่เราทำเอาไว้ ก็มาคลุกเกล็ดขนมปังนะคะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็กดให้เขาแน่นๆนะคะ เมนูนี้นะคะจะทำกินก็ได้หรือทำขายก็ได้นะคะ เป็นอาชีพเสริมนะคะ นี่นะคะ พักไว้ ทำอย่างนี้ทุกอันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ชุบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันค่ะ ตั้งน้ำมันเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ใช้น้ำมันปาล์มจะดีที่สุดนะคะ เพราะเขาให้ความร้อนได้ดีกว่านะคะ ใส่น้ำมัน ดูว่าให้มันท่วมตัวที่เราจะทอดนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ไม่อ่อนไปนะคะ เพราะว่าถ้าอ่อนไปอ่ะ ตัวนี้มันจะอมน้ำมันนะคะ ใช้ไฟกลางดีที่สุดนะคะ แล้วถ้าแรงไปก็คือข้างนอกจะไหม้ข้างในก็จะไม่สุกนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำมันก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราไปทอดกันเลยค่ะ ค่อยๆหยอดลงไปนะคะ ระวังน้ำมันกระเด็นใส่มือนะคะ ทอดให้เหลืองเหลืองสีทองนะคะ ไม่เอาสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลคือไหม้นะคะ ค่อยๆพลิกเขานะคะ เบาๆ หมุนไปหมุนมานะคะ ให้ความร้อนเขาทั่ว ค่ะ ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เป็นสีเหลืองทองแล้วนะคะ เอาขึ้นเลยนะคะ พักใส่ทิชชู่ซับน้ำมันนะคะ ตอปิโดไหมคะ สวยมาก บานเชียวค่ะ ตอนนี้เราก็พักจับได้แล้วเนาะ เย็นแล้ว มาจัดจานกันเลยค่ะ ราดมายองเนสนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ ไส้กรอกตอปิโดค่ะ